ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่รุ่งพรนะคะ 1,000 คะแนนนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยค่ะ ดาวพระศุกร์ครับเป็นลมให้แม่ดูก่อน เป็นลมให้คุณแม่รุ่งพรดูก่อนครับ เป็นลมด้วยลูก เป็นลมแล้วครับ คุณแม่รุ่งพรครับผม กราบขอบพระคุณคุณแม่รุ่งพรครับผม 1,000 คะแนนนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่รุ่งพรนะคะ ที่เมตตานะคะ ขอบคุณค่ะก็ลูก หายืนกินน้องดวง ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่รุ่งพรนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่รุ่งพรนะคะ ที่เมตตานะคะ ขอให้บุญบารมีช้าง พระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายปกปักรักษาคุณแม่นะคะ ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ขอให้ธุรกิจกิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่รุ่งพรนะคะ ที่เมตตานะคะ พี่รุ่งหอบไปเลยพี่รุ่ง เต็มไม้เต็มมือเลยนะพี่รุ่ง กราบขอบพระคุณคุณแม่รุ่งพรค่ะ